ตอนนี้ผมก็เตรียมตัวดำน้ำ scubadive นะครับนี่นะใส่ชุดเรียบร้อยนะครับแทงออกซิเจนนะครับวันนี้มีดำอยู่แค่เนี่ยครับประมาณห้าคนนะครับผมอยู่ที่เซนทรัลแกรนนะครับที่ประเทศมัลดีฟส์นะครับลองชมบรรยากาศรอบๆตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะดำนะเริ่มจากด้านหลัง dive shop แห่งนี้นะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆตามแนวปะการังนะฮะไปจนถึงเรือจมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้ชมเรือจมกันด้วยเดี๋ยวไปดูกันครับว่าโลกใต้ทะเลนะครับแห่งประเทศมัลดีฟส์ที่มีชื่อเสียงนี้มันจะสวยแค่ไหนครับ ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะครับเวลาประมาณสักแปดโมงครึ่งนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับหลังจากที่ผมไปดำน้ำสกูบ้านะครับที่พลาดโอกาสไปดูเรือจมนะฮะเพราะว่ามีคนในกลุ่มคนหนึ่งลงลึกไม่ได้เขาก็เลยวนให้เราดูปลาอยู่แถวนั้นนะฮะแล้วก็ได้ชมปลาที่สวยพอสมควรนะฮะก็มีปลาเยอะนะฮะปะการังก็อาจจะมีแบบฟอกขาวบ้างแล้วก็บางจุดก็ถือว่าสมบูรณ์ใช้ได้นะครับ แล้วพอช่วงเย็นเมื่อวานนะครับผมก็ ทานอาหารเย็นนะครับที่ร้านอาหารไทยเหมือนเดิมเพราะร้านอาหารไทยเนี่ย ก็จะอร่อยถูกปากเราที่สุดนะครับแล้วก็ ดึกๆนะฮะก็ไป Coral Bar นะครับ Coral Bar ก็มันจะมีบาร์หลายบาร์มากในโรงแรมนี้ซึ่งเราสามารถที่จะไปใช้บริการได้ฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะมัน include อยู่ใน แพ็กเกจอยู่แล้วนะครับแล้วก็กลับมาประมาณเที่ยงคืนเพราะว่า อาจจะง่วงหน่อยเพราะว่าเราเดินทางมาเราต้องตื่นเช้าเมื่อวานเป็นวันแรกที่เรามาถึงนั่นเองสำหรับตอนนี้นะครับผมกำลังจะ ไปที่ Dive Center นะครับซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้ดำสกูบ้าแต่ว่า เราจะไป snorkeling นะครับ with whale shark นะครับซึ่งก็คือ ไปดำน้ำดูปลาฉลามวาฬนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ แล้วแต่ดวงนะครับเพราะว่าเหมือนเวลาเราไปดูสัตว์ต่างๆเนี่ย นะฮะเราก็จะ มีโอกาสที่จะเจอและไม่เจอนะครับถ้าเจอก็ได้เห็นนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันครับว่า เราจะได้เจอฉลามวาฬหรือเปล่าถ้าเจอก็อาจจะได้ภาพสวยๆกลับมานะฮะแต่ไม่เจอก็คงได้ไป snorkeling ธรรมดานะครับไปดู ปลาไปดูปะการังต่างๆนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ นี่นะ จุดที่เราจะมาขึ้นเรือนะครับ นี่นะฮะก็หวังว่าจะโชคดีได้เจออะไรสวยๆสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ว้าว ตอนนี้เราก็กำลัง วนเรือนะฮะหา ปลาฉลามวาฬแต่ยังไม่เจอสักตัวนะครับ นี่นะฮะเราจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยนะครับจะมีเรือแบบนี้เยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งเรือทุกลำเนี่ยนะฮะเขาก็กำลัง ตามหาฉลามวาฬกันอยู่เช่นกันแล้วเขาบอกว่าเขาจะมีวิทยุติดต่อสื่อสารกันนะครับถ้าหากว่าลำไหนเจอเขาก็จะวอบอกกันนั่นเองนะฮะ นี่นะเขาจะคอย เนี่ยน่าจะมีคนเจอตรงนั้นแล้วครับตอนนี้มีคนเจอแล้วฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับตอนนี้เรากำลังเร่งเรือกลับไปที่จุดตรงนู้นนะครับมีคนเจอฉลามวาฬอยู่ตรงนั้นแล้วฮะ เรือทุกลำนะฮะบริเวณนี้นะฮะที่หมายเดียวกันนะครับก็มาดู whale shark นะครับ เนี่ยครับพอมี whale shark ผู้คนจากเรือทุกลำก็กระโดดลงไปกัน ตุมตุมตุมแล้วก็ว่ายตามกันนะฮะ นี่ครับเรือเยอะไปหมดนะฮะแถบนี้มีแต่เรือที่มาดู whale shark ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะตอนนี้เราก็ขึ้นเรือเรียบร้อยนะครับสำหรับอ่าทริป snorkel with whale shark นะครับก็คือเราไป snorkel นะครับดู อ่าเรียกว่าฉลามวาฬนะครับก็ได้เห็นฉลามวาฬสมใจนะครับเห็นสองรอบนะครับก็ทั้งเหนื่อยแล้วก็สนุกนะฮะตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนฝั่งเรียบร้อยถึงที่รีสอร์ทของเราเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเตรียมตัวทานอาหารกลางวันต่อครับใส่เสื้อนี่นะครับเซนทาร่านะครับเป็นภาพวิวของอ่าเกาะแห่งนี้นะครับแล้วก็โรงแรมนะครับซึ่งเราจะสามารถหาซื้อได้ที่นี่ครับ Something to Remember นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านที่ อ่าขาย souvenir ต่างๆนะครับ รวมถึงเสื้อยืด นะครับ แล้วก็ของที่ระลึกที่ว่าพวก magnet หรือว่าอ่าของ พวกกระเป๋าต่างๆ ก็หาซื้อได้ที่นี่นี่เองครับ นะฮะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านอาหารนะฮะ Reef นะครับ restaurant นะครับ มันจะมี reef อยู่ฝั่งนี้ coral ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำตรงกลางตรงนี้นั่นเองนะฮะ อ่ามื้อกลางวันวันนี้ก็จะเป็นเทปันยากิครับไทยด้วยนะฮะเทปันยากิ
ในในชุดอาหารก็จะมีอ่าข้าวผัดกระเทียมนะครับผมอันนี้ผัดผักรวม ไก่นี่จะผัดกับซอสเทริยากินะครับผมส่วน อ่าเนื้อนี่จะผัดกระเทียมพริกไทย เป็นเนื้อกระเทียมพริกไทย
นี่ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับ หลังจากที่เราทานอาหารกลางวันเทปันยากินะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะง่วงนะฮะก็กลับมานอนนะครับ ตอนนี้อากาศ เย็นสบายมากๆเลยครับ ร่มนะฮะ เราจะเห็นว่า ตอนนี้แดดลงแล้วนะครับ อากาศก็จะสดชื่นเย็นสบายแบบนี้ นะครับ ลองชม นะฮะ นี่นะฮะบรรยากาศยามเย็น เดี๋ยวโปรแกรมตอนนี้นะครับ เรากำลังจะไป นะครับตกปลานะครับ เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะซึ่งเราได้บุ๊กมาไว้ก่อนแล้ว ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมสนุกต่างๆ นะครับ ให้เรา จองนะฮะให้เราลงไปร่วมเยอะแยะไปหมดนะครับ กำลังจะเดินไปแล้วครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะฮะตกปลานะครับ นี่ก็เป็นเหยื่อนะครับ เป็นปลาเป็นชิ้นๆเลยนะครับ นะฮะแล้วก็มีเชือกเขาไม่ใช้ คันเบ็ดนะครับเขาจะใช้เป็นสายเอ็นแบบนี้นะฮะ เราก็มาถึงจุดที่เราจะตกปลาแล้วครับ
Right, and fishing is a game, right? Fishing is a game. Sometimes we win, sometimes not. Right? But if there's a strong current, you can drop it really easily. No problem.
When you
จะลอยอะลูก
when you use your line, you're gonna use on the
ว้าว ได้ไหม เขาได้อีกแล้วนะครับ คนนี้เขา ทำบาปขึ้นนะครับ แต่เราทำบาปไม่ขึ้น นะตอนนี้เขาได้ปลาฉลามเขาบอกได้ปลาฉลาม
ใช่เหรอ
นี่นะครับ ใช้เทคนิค การมาตกใกล้ๆกับคนที่เขาได้เยอะ <laughs> อันนี้นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีนะฮะ คนนี้เขาได้หลายรอบมากเลยนะฮะ ถือว่าเราทำบาปไม่ขึ้นก็แล้วกันนะครับ ถือว่าทำบาปไม่ขึ้นใช่ไหมล่ะ อันนี้สามใช้วิธีมาตกข้างๆเขา คนที่นิสัยไม่ดีมาก ได้แล้วไหม สามได้แล้วเย้ ดีใจไหมอันนี้น้องชายผมตกได้นะครับ ตัวแค่นี้เขาตกได้ตัวใหญ่กันมาก ตัวนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยไปนี่ฮะเหยื่อยังคาปากเลยเดี๋ยวเขาจะจับมันปล่อยลงน้ำนะครับ โอเค let
And much bigger.
let him go <laughs> โอเคเย้ปล่อยมันไป
อ่าจากคุณตกจ้า
That's this one, bigger one, bigger one,
Thank you.
maybe a G T.
Good, good, very good. ที่เรือก็กำลังจะกลับโรงแรมแล้วนะครับนี่นะฮะมืดแล้วครับ สรุปก็คือผมตกไม่ได้สักตัวครับ ก็ตอนนี้กลับไปก็ได้เวลาอาหารเย็นพอดีครับ ก็ได้เวลาอาหารเย็นนะครับ ที่ร้านเดิมนะครับ ร้านอาหารไทยร้านสวนบัวนั่นเองนะครับ และแต่ละร้านนะครับ แต่ละคืนเขาก็จะมีกิจกรรมนะฮะอย่างเมื่อวานเป็นบิงโกนะฮะที่นี่นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นนี่แหละครับคาราโอเกะนะครับ ตอนนี้มีเด็กฝรั่งสองคนกำลังร้องคาราโอเกะกันอยู่ เขาบอกว่าสามารถที่จะร้องเพลงไทยก็ได้นะครับเขาบอกว่าร้องให้แขกคนอื่นฟังนะฮะ ตอนนี้ผมก็ทานอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ แวะมาดูโชว์นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นคาราโอเกะนะฮะ แล้วก็อีกร้านอาหารหนึ่งที่เห็นด้านหลังนะครับ ก็เป็นวงดนตรีนะครับ นะฮะ การมาเที่ยวนะฮะที่นี่ก็เขาก็จะมีโปรแกรมแบบนี้ให้เราทุกวันนะครับ เช่นวันนี้นะครับผมก็ happy มากเลยนะครับ ที่ได้ไป สัมผัส whale shark อย่างใกล้ชิดนะครับ ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปต่างๆ สวยงามนะฮะ แล้วก็มันยังมีโปรแกรม scubadive นะครับ แล้วก็มีพวก ไปชมหมู่บ้าน ซึ่งพรุ่งนี้เราจะไปกันนะครับ ก็มีความสุขอย่างเต็มอิ่มนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ใครจะมาก็วางแผนให้ดีๆนะฮะว่าจะทำกิจกรรมอะไรบ้างเอาตาราง schedule ของ โปรแกรมเขาไปดูแล้วก็บางทีเราอาจจะ book มาล่วงหน้าก่อนที่จะมาถึงโรงแรมเลยก็ก็ได้นะฮะ
คุณนะครับที่ติดตามหมอสองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ